ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมซุ้มสอเสือใบเสือแดนอีสานนะครับ ก็วันนี้ก็มีลูกไก่อายุสี่เดือนสิบห้าวันมาแนะนำคู่หนึ่งนะครับ ก็ลูกไก่คู่นี้นะครับ พ่อของเขาจะเป็นเจ้าปั้นจันนะครับ ค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบใบเทาไม่ขายนะครับ มีสถิติติดตัวสามไฟต์นะครับ ก็เป็นไก่ที่ผมเคยลงคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้นะ ก็ส่วนแม่ของเขานะครับ จะเป็นโลหิตบวกแดงสามแสนนะครับ เป็นคู่เกิดตัวเก่งนะ เป็นโกเซมลอยนะครับ คู่เกิดของแม่นี้ ผมเคยจะเลี้ยงชนแพงนะครับ แต่ว่าไม่มีวาสนามาติดป่วยนะครับ ก็ลูกไก่พวกนี้ก็เป็นไก่ที่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ ติดง่อนเยอะนะครับ กระดูกโครงสร้างดีครับ สวยนะครับ สวยมากครับ ลูกไก่คู่นี้นะ ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ไก่ เดินบู๊งอนได้คางได้ บุกได้ถอยเป็นนะครับ แข้งลึกออกแข้งไวปากไวนะครับ ผมก็แนะนำลูกไก่สองคู่นี้เลยนะ ก็สำหรับได้ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ราคาจับต้องได้แน่นอนครับ เทียบกับคุณภาพไก่คุ้ม คุ้มแน่นอนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ